ล์มน้ำมันซึ่งเราการเราปลูกที่นี่เราก็ยังไม่รู้ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าศัตรูของมันหรือ ดินด้วยดีหรืออะไรก็ดีนะมันจะมันจะเป็นใจอย่างที่เรา มันจะเหมือนต่างปักใต้หรือเปล่านะครับมันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับที่ที่ปนมากับเรื่องราวของพืชพันธุ์ใหม่ที่เราปลูกขึ้นที่นี่ซึ่งในละแวกย่านนี้นะครับก็ยังไม่มีใครปลูกนะครับในละแวกใกล้ๆในท้องทุ่งนาอย่างนี้นะก็ยังไม่มีใครปลูกเลยนะ <laughs> ก็พยายามตามดูนะครับตามดูตามสิ่งแปลกๆไปคือถ้าเราทำนามันก็เหนื่อยทุกปี นะครับเหนื่อยทุกปีแล้วก็ไม่บางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะก็เลยก็ลองหันมาปลูกพืชยืนต้นที่ ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ถึงยี่สิบปีอะไรประมาณนี้นะมันจะได้ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากในยามที่เรา อายุมากขึ้นนะครับแรงก็ลดน้อยถอยลงนะ แล้วก็อัตราเสี่ยงก็สูง